เกิดเหตุระทึกขวัญรายวันอีกแล้วนะคะ ล่าสุดทางด้านของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า ของญี่ปุ่นค่ะ สูญหายนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมค่ะ พร้อมกับนักบินอีกสองนายนะคะ ซึ่งคาดว่าค่ะจะตกลงไปในทะเลญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่ take off ขึ้นจากโอกินาวาค่ะโดยสำนักข่าวสปุตนิกนะคะ รายงานว่ากระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นค่ะ ยังคงเดินหน้าสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ โดยที่ยังไม่ทราบชะตากรรมของนักบินทั้งสองนายค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางด้านของกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นก็ได้รายงานว่าเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นได้หายไปจากจอเรดาร์นะคะ หลังจากที่ take off ได้ไม่นานค่ะ โดยเครื่องบินลำดังกล่าวนะคะ มีลูกเรือสองคนค่ะเดินทางออกไป ห้า กิโลเมตร ในทะเลญี่ปุ่นก่อนที่การสื่อสารทั้งหมดจะขาดหายไปนะคะ ซึ่งมีรายงานว่าเครื่องบินขับไล่ลำดังกล่าวได้ออกจากฐานทัพอากาศโคมัตสุในจังหวัดโอกินาวาค่ะ ซึ่งบินไปทางตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งทางด้านของกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นก็กำลังสอบสวนแล้วก็หาสาเหตุ แต่คาดว่าเบื้องต้นเครื่องบินน่าจะตกลงไปในทะเลแล้วล่ะค่ะซึ่งทางด้านของสื่อ เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้รายงานว่าในขณะหน่วยยามฝั่งนะคะ ก็ได้ส่งเรือหลายลำไปยังพื้นที่ที่คาดว่าเครื่องบินลำดังกล่าวจะตกนะคะ เพื่อที่จะเร่งทำการค้นหาละค่ะ ทั้งนี้แล้วนะคะ กองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น ได้มีฝูงบิน เอฟ สิบห้า เจ แล้วก็ เอฟ สิบห้า ดี เจ เนี่ยประมาณ สองร้อย ลำนะคะ ซึ่งก็สามารถจะผลิตได้เองค่ะ โดยบริษัท มิตซูบิชิ นะคะ เป็นการผลิตร่วมกันกับบริษัทการบินและก็อวกาศของสหรัฐที่มีชื่อว่า McDonnell Douglas นะคะ ซึ่งตอนนี้ได้รวมกับกิจการของ Boeing ไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะซึ่งเครื่องบินรุ่นดังกล่าว เอฟ สิบห้า นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อป้องกันน่านฟ้าของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ใช้ในการฝึกซ้อมทางทหารต่างๆ รวมทั้งการฝึกซ้อมกับพันธมิตรด้วย ทางนี้แล้วนะคะ ก็ได้มีข่าวว่าทางด้านของคณะรัฐบาลของญี่ปุ่นนะคะ ยกเลิกแผนการที่จะอัปเกรดเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า ของตนเองเมื่อปีที่แล้วนะคะ เนื่องจากงบประมาณที่ต้องจ่ายให้กับสหรัฐเนี่ยสูงมากทีเดียวค่ะ ซึ่งการอัปเกรดในครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้เครื่องบิน เอฟ สิบห้า มีความทันสมัยมากขึ้น แต่ก็ทำให้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมากถึง ห้า เท่าทีเดียวละค่ะ ท้ายที่สุดแล้วคณะรัฐบาลนะคะ ก็ต้องระงับโครงการดังกล่าวออกไปค่ะ มิฉะนั้นแล้วนะคะ หากมีการอนุมัติงบประมาณดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้จะต้องมีการจ่ายงบประมาณจากเดิมเนี่ย เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐสูงขึ้นไปถึง สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวละค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นในลักษณะของในส่วนของ breaking news นะคะ ซึ่งรายละเอียดเข้ามายังไม่มากค่ะ จากทุกสำนักข่าวเลยนะคะ ในเวลานี้แล้วมีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันต่อไปค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ เอฟ สิบห้า นี้นะคะของญี่ปุ่นค่ะ ที่ได้สูญหายไปจากจอเรดาร์ในเวลานี้นะคะ ก็เกิดไล่เลี่ยกับการตกลงไปในทะเลจีนใต้ของ เอฟ สามสิบห้า ของทางด้านของกองทัพสหรัฐเช่นเดียวกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้ค่ะในทะเลจีนใต้นะคะหรือว่าในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเครื่องบินรบขึ้นบ่อยครั้งมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าอาทิตย์ ชนอาทิตย์พอดีนะคะซึ่งทางจีนก็ได้ออกบทวิเคราะห์มาตั้งแต่เมื่ออุบัติเหตุของ เอฟ สามสิบห้า แล้วนะคะว่าทางฝั่งของสหรัฐแล้วก็พันธมิตรเนี่ยมีการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงทีเดียวก็อาจจะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าก็เป็นได้ค่ะ